วันนี้เราอยู่ที่ชุมชนหนองใหญ่นะคะ เราจะมาดูกันว่าทางชุมชนเขาทำอะไรกันนะคะ เชิญชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่เพื่อร่วมรณรงค์กับทางชาวบ้านชุมชนหนองใหญ่ของเขตเทศบาลเมืองหนองปรือ ที่ได้นัดรวมตัวกันเพื่อจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ทั้งนี้ทางด้านประธานชุมชน พร้อมลูกบ้านได้ร่วมกันรณรงค์การจัดกิจกรรม Big Cleaning Day หรือการทำความสะอาดเพื่อให้เกิดความสะอาดภายในชุมชน และป้องกันการวางไข่ของยุงลาย ที่จะสามารถก่อให้เกิดโรคไข้เลือดออกได้
ค่ะวันนี้ทางชุมชนได้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
วันนี้ทางชุมชนหนองใหญ่ของเรา ได้รณรงค์ทำความสะอาดนะครับผม ซึ่งเราทำอยู่ทุกๆ ปีเลยครับผมในกิจกรรมของวันแม่ สอง สิงหาคม ทางชุมชนหนองใหญ่ร่วมกับทางเทศบาลหนองปรือเล็งเห็นความสำคัญของชุมชนครับผมเราก็ รณรงค์ทำความสะอาดของทุกๆ ปีครับผมปีนี้นะครับผมเราก็รณรงค์ทำความสะอาด เช่นทุกๆ ปีมา แต่ปีนี้พิเศษนะครับเรารณรงค์เพื่อทำความสะอาดและก็ทาสีศาลาประชาคมสีลังเลด้วยครับผม เราอยากจะให้ ชุมชนทุกชุมชนเล็งเห็นถึงความสะอาด และก็ความเป็นมาของชุมชนครับผมร่วมกับทางเทศบาลหนองปรือช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับผมเพื่อจะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับผมซึ่งขณะนี้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันมีมากมายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นโรคเท้าเปื่อยอ่าเท้าเปื่อยปากเปื่อยนะครับผมแล้วก็ ยุงลายครับผม ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของ ชุมชนนะครับผมแล้วก็เทศบาลหนองปรือของเราด้วยครับฝากสมาชิกทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
ประชาชนที่อยู่ภายในชุมชนเห็นว่าสิ่งที่ชาวบ้านได้ร่วมกันทำนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้พื้นที่ดูสะอาดตา เพราะมีเยาวชนบางส่วนที่ชอบขีดเขียนบนกำแพงสร้างความสกปรก รวมทั้งบริเวณข้างทางที่มีผู้ใช้รถใช้ถนนทั้งคนในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้านที่บางคนมีนิสัยสะเพร่าชอบทิ้งขยะบริเวณข้างทางทำให้ภายในชุมชนส่งกลิ่นเน่าเหม็น
ค่ะคุณยายรู้สึกยังไงบ้างคะที่ทางชุมชนได้มีการจัดทำความสะอาดอย่างนี้
รู้สึกดีมากเลย ความสะอาด เยี่ยมเนาะ อยากให้มีทุกทุกเรื่อยๆไปเลยแหละสะอาดดีนะ มันก็สะอาดดี อยากทำเรื่อยๆไปให้มันรก
การรวมตัวกันเพียงน้อยนิดของคนในชุมชนหนองใหญ่ก็สามารถสร้างความสะอาดในพื้นที่ได้ แม้จะมีกำลังคนไม่มากนัก แต่ก็ต้องชื่นชมกับคนที่ยอมสละเวลาของตนเองเพื่อมาตอบแทนชุมชนด้วยการทำความสะอาดภายในชุมชน ทั้งนี้ทางทิพย์มณีของเราจึงขอเป็นกำลังใจและขอสนับสนุนคนดีที่คิดจะตอบแทนบ้านเกิดของตนด้วยค่ะ นนทวัฒน์จันหนูถ่ายภาพ อารยานิมัตรายงาน